ครับผมวันนี้เรามา test เครื่องส่งงานลูกค้าจังหวัดจันทบุรีนะครับผม คุณแบงค์นะครับผม สั่งเป็นชุด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม วิธีประกอบเบื้องต้นนะครับผม เหมือนเครื่อง paint ทั่วไปเลยนะครับ มีหม้อแปลงจ่ายไฟนะครับผมเป็นเครื่องตัวเครื่องแล้วก็สายแจ็คต่อเครื่องนะครับผมแล้วก็ footswitch ฝั่งนี้นะครับ ครับผม ครับผมเครื่องตัวนี้มีรับประกันให้เจ็ดวันนะครับผมแต่เครื่องมีปัญหาติดต่อทางเพจเราได้ทันทีนะครับผม เพจเราไม่หายไม่เงียบนะครับ ครับผม หรือ add ไลน์ไว้นะครับผม add ไลน์ Art Tattoo หนึ่งเก้าเก้านะครับ ชุดนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นด้วยนะครับโปรโมชั่นโอนหมดส่งฟรีนะครับผมชุด paint นะครับ ปรับเข็มเหมือนเดิมนะครับเครื่อง paint หมุนขวาเข็มจะสั้นลงนะครับ หมุนซ้ายเข็มจะยาวขึ้นนะครับ อ่าเข็มเตะทำงานปกตินะครับ แทงเนื้อทะลุแน่นอนนะครับ หม้อแปลง หม้อแปลงทำงานปกตินะครับ ครับผม ผมฝากไว้ด้วยนะครับเป็นอีกชุดหนึ่งที่ขายดีนะครับผมเป็นชุด paint เริ่มต้นนะครับผม เครื่องสักเอาไว้หัดสักหรือว่าสักงานจริงได้นะครับผม ท่านใดที่มีงบน้อยแต่อยากเล่นเครื่อง paint นะครับผมปรึกษาเพจเราได้นะครับครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมครับ